เชิญท่านณัฐวุฒิครับ
กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภา ที่เคารพ กับผมนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสุพรรณบุรี พรรคชาติไทยพัฒนา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ รายงานของคณะกรรมาธิการ ก่อนรับหลักการเล่มนี้เนี่ยครับ กับผมขอ ให้ฉายาว่า เป็นรายงาน ที่ ได้ ไม่คุ้มเสียครับ รายงานฉบับนี้ เป็นรายงานที่ได้ไม่คุ้มเสียครับ ท่านประธานครับทำไมผมถึงตั้งฉายาให้ รายงานฉบับนี้ได้ไม่คุ้มเสียเพราะอะไรครับ ท่านกรรมท่านกรรมาธิการก่อนรับหลักการ ก็ยอมรับเลยนะครับ ว่า รายงานฉบับนี้ไม่สมบูรณ์ครับ ที่ไม่สมบูรณ์ก็เพราะว่า ขาด องค์วินิจฉัย ถึงแปดท่านด้วยกันครับ ไม่เข้าร่วมเป็นกรรมาธิการ ชุดนี้ครับก่อนรับหลักการ ท่านประธานที่เคารพครับ ได้ไม่คุ้มเสียประการแรกก็คือ ได้รายงานฉบับที่ไม่สมบูรณ์ แต่เราสูญเสียหลักการ เราสูญเสียเจตนารมณ์ของข้อบังคับรัฐสภาไปครับ ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่าข้อบังคับรัฐสภาข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวรรคสามเขียนไว้ว่า เพื่อประโยชน์แก่การวินิจฉัยดังกล่าวในวรรคหนึ่ง ที่ประชุมรัฐสภาจะตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาก่อนรับหลักการก็ได้ แต่องค์คณะกรรมาธิการกรรมกรรมาธิการวินิจฉัยดังกล่าวเนี่ยกลับไม่ครบองค์ประชุมครับไม่ครบองค์วินิจฉัยครับ ขาดไปแปดท่านนะครับ รายงานฉบับนี้จึงถือว่าไม่สมบูรณ์ไม่คุ้มกับการเสียเวลาไปถึงห้าสิบสี่วันครับ หรือเกือบสองเดือน ซึ่งเป็นเวลาอันที่มีค่าหน้าสิวหน้าขวานไปอย่างน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ขออนุญาตเอ่ยนามครับ ท่านนิกรจำนงก็ได้ขึ้นมากล่าว ในรายงานว่า รายงานฉบับนี้ไม่สามารถมีมติใดๆได้เลยเพราะว่า ไม่มีฝ่ายค้าน ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ทั้งสองท่านที่อภิปรายไปก่อนหน้าผม ก็ได้ชี้แจงให้เห็นแล้วว่า ไม่สมบูรณ์จริงๆครับ ไม่มีเรื่องที่สามารถชี้ชัดนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติได้เลยครับ ที่ว่าได้ไม่คุ้มเสียประการที่สองก็คือว่า เนื้อหาสาระ ในหลักในรายงานฉบับนี้ที่พิจารณากันในเรื่อง ขัดหลักขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญ จะออกเสียงประชามติก่อนหรือหลังกี่ครั้ง สิ่งเหล่านี้นี่ครับท่านประธานที่เคารพครับ เราจะอภิปรายกันอย่างไรถกเถียงกันอย่างไรก็ตามหาข้อยุติไม่ได้หรอกครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ในบทความ ในบท บทความของเอกสารของวิชาการที่แจกให้ในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ ที่จะมีการแก้ไข หน้า สองขีดหนึ่ง บทวิเคราะห์ เรื่องขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญ เป็นมีประเด็นปัญหาดังกล่าวอยู่สองความเห็นด้วยกัน ขัดหรือไม่ขัด ท่านประธานครับแวดวงวิชาการกฎหมายรัฐธรรมนูญมีความเห็นต่อประเด็นปัญหาดังกล่าวสองความเห็นดังนี้ครับท่านประธานครับความเห็นแรก อาจถือว่าเป็นการทำเกินขอบเขตอำนาจที่ได้รับมอบหมายอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญดั้งเดิมถือว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญครับ ความเห็นที่สองครับ อำนาจสถานะสถาปนารัฐธรรมนูญที่ได้รับมาจากอำนาจเดิมหรืออำนาจในการเปลี่ยนแปลงองค์กรที่ได้รับมอบหมายอำนาจหรืออำนาจใหม่ซึ่งไม่ใช่แต่เพียงอำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมที่ใช้อยู่บางบทบางมาตราเท่านั้นยังครอบคลุมไปถึงอำนาจที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญครึ่งใหม่ทั้งฉบับถือว่าไม่ขัดครับ เพราะฉะนั้น การถกเถียงกันอย่างไรก็ตามหาข้อยุติไม่ได้ เราถกเถียงกันมาก่อนหน้านี้แล้วครับท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานจำได้นะครับว่า เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร มีมติ ให้ตั้งกรรมาธิการกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาหลักเกณฑ์และวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นประธานเนี่ยนะครับพิจารณากันอยู่กี่เดือนครับท่านประธานครับแปดเดือน พิจารณากันอยู่แปดเดือนเสร็จสิ้นในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พิจารณาในหมวดที่ สิบห้า เรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตั้งแต่หน้า สองร้อยหกสิบเอ็ด ถึงหน้า สามร้อยหกสิบเจ็ด พูดถึงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก หน้ามีผู้แสดงความคิดเห็นทั้งสิ้นซึ่งเป็นผู้ทรงเกียรติทั้งนั้นนะมีความรอบรู้ถึง สามสิบเก้า ท่านด้วยกัน เราเถียงกันมาเยอะแล้วครับว่าขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกนี่นะมีการพิจารณามาตราสองร้อยห้าสิบหกผมขออนุญาตท่านประธานที่เคารพครับขออนุญาตอ่านความเห็นท่านหนึ่งครับ ซึ่งเป็น นักการเมืองหลายสมัยอาวุโสและอยู่ในสภาแห่งนี้ขออนุญาตครับเอ่ยนามท่านไม่เสียหายครับ ท่านบัญญัติบรรทัดฐาน ท่านได้กล่าวไว้ในการอภิปรายในการแสดงความคิดเห็นในการพิจารณาว่าขัดหรือไม่ขัดหรือมีการแก้หรือไม่แก้อย่างไรท่านกล่าวถึงศาสตราจารย์ดรหยุดแสงอุทัยเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญไว้ดังนี้ครับ ดรหยุดให้ความเห็นอย่างนี้ครับว่าโดยที่รัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ การแก้ไขจึงควรจะยากกว่ากฎหมายธรรมดา แต่อย่างไรก็ตามถ้าการแก้ไขนั้นยากจนเกินไปอาจจะก่อให้เกิดทางตันเกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญได้ เห็นไหมครับ ท่านให้ความเห็นต่อไปว่าวันนี้ถึงทางตันและยัง วันนี้พบทางตันและยัง ท่านบอกว่าผมคิดว่าบรรยากาศแวดล้อมทั่วๆไปก็พอมองเห็นอยู่แล้วผมมีความเห็นว่าบทบัญญัติมาตราสองร้อยห้าสิบหกต้องแก้ไขแน่นอนครับ อันนี้เป็นการอภิปรายของท่านบัญญัติบรรทัดฐานขออนุญาตนำมา เป็นส่วนประกอบท่านประธานที่เคารพนอกจากนั้นครับ กระบวนการที่คณะกรรมาธิการ ก่อนรับหลักการไปพิจารณาเนี่ย บางส่วนบางหน้าที่ มันเป็นหน้าที่ของกรรมาธิการ หลังจากการรับวาระที่หนึ่งไปแล้ว เขาจะไปทำกันเขาจะไปดำเนินการกัน นั่นหมายความว่ารัฐธรรมนูญสามารถเดินหน้าไปได้เรียบร้อยแล้ว ประการที่สองครับการถกเถียงเรื่องขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญ องค์ องค์กร สูงสุดที่จะพิจารณาเรื่องนี้ก็คือศาลรัฐธรรมนูญบทบัญญัติของมาตราสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บเก้าก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เสียเวลาโดยสิ้นเชิงครับ น่าเสียดายครับ ห้าสิบสี่วัน ท่านประธานครับ เรื่องประชามติ ผมขออนุญาต ท่านประธานครับดรวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย ท่านได้ชี้แจงให้เห็นแล้วครับกระบวนการทำประชามติเนี่ย ท่านก็บอกว่า เมื่อวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามได้มีการพูดกันเมื่อยี่สิบวันที่แล้ว นับแต่วันที่สิบห้าตุลานะครับก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนายกได้เชิญพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค และมีรัฐมนตรีกว่าสิบคนได้หารือก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ร่างรัฐธรรมนูญที่ค้างอยู่ในสภาควรจะเดินหน้าต่อไปได้โดยเร็ว นายวิษณุให้ไทม์ไลน์หรือตารางเวลาดังนี้ครับ เปิดต้นต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่างรัฐธรรมนูญต้องเข้าระเบียบวาระที่หนึ่งตั้งกรรมาธิการไม่เกิน สี่สิบห้า คนมาจากสสและสวเท่านั้นตั้งกรรมาธิการเต็มสภาก็ได้ถ้าจะให้มันเร็วขึ้น และเข้าสู่ระเบียบวาระที่สองที่สามในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้องนำร่างรัฐธรรมนูญไปออกเสียงประชามติตามกฎหมายพระราชบัญญัติออกเสียงประชามติเพิ่งได้รับถ้าเพิ่งได้รับทราบเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบหก ตุลานะครับ ว่ากฤษฎีกาได้ตรวจสอบเสร็จสิ้นทุกมาตราแล้วและนายกแจ้งสภาว่าจะส่งร่างพระราชบัญญัติออกเสียงประชามติเข้าสู่การพิจารณาของสภาได้ในสัปดาห์หน้าโดยรัฐบาลจะขอให้พิจารณาร่วมกันของสองสภาโดยโดยถือเป็นกฎหมายปฏิรูปเพื่อเร่งรัดขั้นตอนต่อไปคู่ขนานกันไปกับการร่างรัฐธรรมนูญในเดือนธันวาคมหรือมกราคมพระราชบัญญัติประชามติทูลเกล้าโดยมีพระราชอำนาจอยู่ เก้าสิบ วันก็นำร่างรัฐธรรมนูญที่เสร็จวาระสามออกไปทำประชามติออกเสียงลงคะแนนได้ท่านประธานครับขออนุญาตใช้เวลาอีกสักครู่นะครับท่านประธาน จะเห็นว่ากระบวนการมันมีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเสียเวลาอย่างยิ่งผมถึงว่าได้ไม่คุ้มเสียประการสุดท้ายครับห้าสิบสี่วันหลังจากมีการตั้งกรรมาธิการ ก่อนรับหลักการขึ้นมาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับท่านประธาน การชุมนุมลุกลามบานปลายไปเพียงมากมายท่านประธานครับเกิดความแตกแยกทุก ทุกพื้นที่ในประเทศไทย นะครับลุกลามบานปลาย จนกระทั่งสภาแห่งนี้ท่านประธานด้วยความรับผิดชอบของท่านประธานท่านกรุณาเปิดประชุมสมัยวิสามัญขึ้นพิจารณาเรื่องปัญหา หาทางออกให้กับประเทศ เห็นไหมครับห้าสิบสี่วันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างจากการที่เราเสียเวลากับการตั้งกรรมาธิการ ก่อนรับหลักการขึ้นมาเนี่ยแล้วสรุปก็ ไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นอันหลายคนบ่นอยู่ในขณะนี้ผมกล่าวโดยสรุปครับท่านประธานครับ ผมเรียนไว้ตั้งแต่เบื้องต้นว่า รัฐธรรมนูญเป็นทางเข้าและทางออกของปัญหาของประเทศครับท่านประธานครับสภาแห่งนี้โปรดเร่งรัดให้ดำเนินการหาทางออกโดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะเพื่อประเทศชาติและประชาชนจะกลับเข้าสู่ภาวะสงบสุขต่อไปในอนาคตครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณนะครับ ต่อไป